สวัสดีค่ะ ชื่อครูชนม์พิชาคำเท้าหรือว่าครูอันนะคะ มาจากโรงเรียนขานสุวรรณอนุสรณ์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนวัตกรรมการเรียนเรื่องผีถ้วยแก้วสำนวนสุภาษิตไทยค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็คือแผ่นนะคะ แผ่นกระดานนะคะ ที่จะมีพยัญชนะไทยสระนะคะสองเลยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ ในการเล่นผีถ้วยแก้วก็คือแก้วนะคะสามค่ะก็คือก็จะมีการ์ดนะคะ เป็นการ์ด หรือเราจะเรียกว่าการ์ดหรือไพ่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการ์ดที่เป็นตัวเลขนะคะ เราจะเรียกว่าไพ่ผีบอกหรือการ์ดผีบอกนั่นเองนะคะ และการ์ดอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการ์ดที่เกี่ยวกับสำนวนไทยต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้นวัตกรรมชุดนี้กันค่ะ วิธีการเลยนะคะก็คือเราจะแบ่งนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะคะ แล้วก็วางแผ่นกระดานอันนี้ตรงกลางนะคะ แล้วก็จะให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันค่ะ คว่ำการ์ดแผ่นการ์ดสีน้ำเงินนะคะ ไปกับพื้นนะคะ ทุกใบนะคะ ทุกใบให้มันเรียงกันนะคะ แบบนี้นะคะ การ์ดผีบอกเราจะวางคว่ำนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ หยิบเลือกขึ้นมานะคะ ส่วนการ์ดที่เป็นการ์ดสำนวนอันนี้นะคะ จะให้นักเรียนนะคะวางหงายค่ะ เราก็จะวางการ์ดอันนี้นะคะหงายทั้งหมดเลยนะคะ ทุกใบนะคะ ไปจนครบแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะให้นักเรียนนะคะ ในแต่ในสองทีมนะคะ ส่งตัวแทนมาเพื่อเป่ายิงฉุบกันนะคะ ในแต่ละทีมเนี่ยส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมไหนนะคะที่เป็นทีมที่ชนะนะคะ ก็จะมีสิทธิ์เลือกไพ่ผีบอกนะคะอ่ะสมมุติตอนนี้หยิบมาแล้วนะคะ เมื่อได้การ์ดผีบอกหรือไพ่ผีบอกแล้วนะคะ เด็กๆนะคะที่ทั้งสองทีมเลยนะคะ จะต้องเอามือนะคะวางไว้บนแก้วนะคะ แล้ววางไว้ตรงจุดพัก และทีนี้ค่ะเราในการ์ดผีบอกนะคะ ก็จะมีตัวเลขอยู่นะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยวนหาตัวเลข อย่างในการ์ดนี้นะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลขแรกเลยนะคะ ก็คือหมายเลขห้าสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เลขเก้าอ่าเด็กๆก็เอาวางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะวนแก้วหานะคะว่าหมายเลขห้าสิบเอ็ดคืออะไร ตอนนี้เจอแล้วห้าสิบเอ็ดนะคะ คือสระเอนะคะ ในทีมเนี่ยสมาชิกในทีมนะคะ ก็ต้องมีคนจดนะคะ ตัวสระเอไว้ ทีนี้มาดูต่อค่ะ หมายเลขต่อไปคือ หมายเลขเก้านะคะ เอ๊ะหมายเลขเก้าอ้าวเจอแล้วคือตัวทอผู้เฒ่า เอ๊ะทีนี้ถ้ายังไม่รู้นะคะว่ามันจะเป็นสำนวนอะไร เราก็จะไปดูหมายเลขต่อไปนะคะ นั่นก็คือ หมายเลขหกสิบนะคะ ก็คือไม้เอก ทีนี้ถ้าเด็กๆรู้กันแล้วนะคะ ถ้ามีคนรู้แล้วคิดออกแล้วนะคะ เรานะคะก็จะให้เด็กๆนะคะมาหาการ์ดตรงนี้นะคะที่เป็นความหมายนะคะ หาความหมายให้ตรงกับสำนวนที่เจอในนั้นนะคะอ่ะอย่างสมมุติที่เจอแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นสำนวนเฒ่าหัวงูนะคะ ก็มาหาความหมายนะคะ ก็คือ คนแก่หรือคนสูงอายุที่ทำเจ้าชู้กับเด็กสาวนะคะ ซึ่งถ้าสำนวนนะคะกับความหมายถูกต้องนะคะ ทีมนั้นก็จะได้คะแนนไปค่ะ ดังนั้นนะคะ นอกจากที่เด็กๆนะคะจะได้เรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานแล้วนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้รับความรู้ในด้าน เค เอ เอส ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ